สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ ภาพตลาดนะคะ เราจะเห็นระยะสั้นเนี่ยจะดูซึมตัวลงบ้างนะคะ แต่ภาพรวมเนี่ยยังมองเป็นช่วงของการฟื้นตัว แล้วก็เป็นการพักตัวรอบใหญ่ๆรอบหนึ่งก่อนนะคะ ตาม pattern กราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่ายังสามารถยกตัวในกรอบ sideway up ได้นะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยถือว่ายังไม่น่ายังไม่น่าวิตกกังวลอะไรนะคะสำหรับการปรับตัวลงรอบนี้ถ้ายังไม่ต่ำกว่า หนึ่งสามหกศูนย์ จุดนะคะ เราก็ปรับแนวรับแนวต้านเล็กน้อยนะคะ เป็นรับที่ประมาณ หนึ่งสามหกห้า ถึง หนึ่งสามหกศูนย์ แล้วก็ต้านนะคะ กรอบบนก็คือ หนึ่งสามแปดห้า ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยด้านบนนะคะ หนึ่งสามเก้าห้า ค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว IVL ตัวนี้เนี่ยพักตัวเป็นสามเหลี่ยมขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการพักเพื่อรอโอกาสขึ้นต่อ เพราะว่าสัญญาณจากเครื่องมือเนี่ยยังหนุนในทางบวกนะคะ แถวๆนี้ก็ยังน่าซื้อรอการฟื้นตัวนะคะ รับคือ ยี่สิบบาทแปดสิบ ต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ ถัดไป ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบจุดห้า ค่ะ ถัดมาเป็น TTCL นะคะ TTCL เนี่ยตัวนี้ราคาวกตัวขึ้นจากฐานด้วย volume ที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็สัญญาณหนุนจากเครื่องมือตัวหลักๆนะคะ ดูแล้วน่าจะกลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้ รับก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทหกสิบ นะคะ ต้าน ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ ตัวสุดท้ายเป็น SOLAR นะคะ SOLAR เนี่ยมีรูปแบบของการสร้างฐาน แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการวกตัวขึ้นนะคะ มีโอกาสทดสอบ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะคะ ซึ่งอยู่ด้านบน โดยมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้น แล้วก็ระยะกลางเป็นตัวหนุนนะคะ รับจะอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ ต้าน สิบสาม บาท กับ สิบสามบาท สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สิบสองบาทสิบ สตางค์ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ